ดังไง ทำไมมันดัง
ครับหลังจากปืนกระเดี่ยวเป่าแตรเตรียมตัวสวนสนามจบนะครับผู้บังคับกองผสมสั่ง หน้าเดินนะครับ
ยังแบบคิดสภาพ ลองดื่น
ครับสำหรับการประกอบกำลังสวนสนามในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในปีนี้นะครับได้ผลัดจากนักศึกษาเตรียมทหารในส่วนของจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดชัยภูมินะครับ ส่วนแรกที่นำ กำลังสวนสนามเข้ามานะครับหมวดดุริยางค์จากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผู้ควบคุมคือ
ผู้ควบคุมนะคะร้อยตรีปฐมพงษ์เหล่าเสนาคทากรได้แก่สิบเอกศักดาเกิดแปลงทอง
เออไหนที่ที่ ถ่ายรูปของโรงเรียนเนี่ยมึงไปถ่ายตรงไหน ไอ้นั่นนะ
โอ้ยลงเอาไปแล้วมึงอย่าไปสนใจมัน
ฮะ
ไอ้ไหนอ๋อไอ้นั่นนะ
เออ
ไปไหนไม่ดูเลย
มึงไม่มาถ่ายมัน
น้องเนี่ยว่าอย่างนี้
หมายถึงไอ้นั่นน่ะมันถ่าย
กล้องของอาจารย์
โรงเรียน เรียนหรือวะ กล้องโรงเรียนหรือวะ เออ บอก เอา บ้านมึงต้องรวยคันน่ะบ้านมึงต้องรวยคันน่ะมึงถึงซื้อนั่นได้
ไม่เองเอามาถ่ายอะไรไม่อยู่ไหนมันแม่งอยู่ไหน เนาะ
มึงต้องรวยคันน่ะ
ครับในช่วงที่ขบวนนะครับสวนสนามผ่านขออนุญาตเรียนเชิญท่านพนักงานนะครับ ที่จะ เพื่อรับ การเคารพจากกำลัง
อะไรมันไหนคันหนึ่ง
และ ร้อยสนาม
กูจะเอาไปถ่ายมัน
ลำนะคะ ที่กำลังเดินทางเข้ามาค่ะนะคะหมวดดุริยางค์จากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะผู้ควบคุมคือร้อยตรีปฐมพงษ์เหล่าเสนาคทากรได้แก่สิบเอกศักดาเกิดแปลงทองค่ะ ค่ะและที่ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะจะได้ชมต่อไปค่ะ เป็นกองบังคับการกองผสมจำนวนเก้านายจัดจากสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิโดยมีผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษสุรัตน์ธรรมประกอบปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับกองผสมสำหรับกองบังคับการกองผสมจำนวนเก้านายประกอบด้วยผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารวิษณุสารนันท์โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคมค่ะ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิพงษ์จุลนันท์วิทยาลัยเทคโนโลยีภูเขียวผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารไพลวันพรหมจริยพงศ์โรงเรียนเชียงทองพิทยาคม ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารอรชุนนันบุญมาโรงเรียน วิทยาลัยไฮเทคเทคโนโลยีผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารแก่นเพชรเกตกลางโรงเรียนสะพังพิทยาคมโรงเรียน ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารสุชาติคำนกคุ้มโรงเรียนภูเขียวผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารเจริญราคาแก้วโรงเรียนภูเขียวและผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพงษ์อลันสุทนโรงเรียนท่ามะไฟหวานวิทยาคมค่ะ ค่ะ สำหรับกองพันธงสถานศึกษา นะคะกองพันที่หนึ่งค่ะนะคะจัดจากกรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนไทยไทโพภักดีชุมพลซึ่งเป็นสถานศึกษาวิชาทหารที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการสวนสนามในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยสังเกตจากธงประจำกรมนักศึกษาวิชาทหารได้รับการประดับริ้วเชิดชูเกียรติค่ะ
ครับเป็นริ้วอยู่ข้างบนนะครับบนคันธงนะครับจะเห็นได้ว่าเป็น
ผู้บังคับ
ริ้วธงชาตินะครับ
ค่ะ สำหรับกองพันที่สองจัดจากกรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยาผู้บังคับกองพันได้แก่ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารณัฐวุฒิคำทองค่ะ